สวัสดีครับผมในนามช่อง Local Mechanic นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับและใครที่เพิ่งจะดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือเพิ่งจะเคยกดดูคลิปของช่อง Local Mechanic ถ้าชอบยังไงรบกวนฝากกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการตั้งองศาไฟอ่อนไฟแก่นะครับ ซึ่งการตั้งองศาไฟอ่อนไฟแก่เนี่ยมันมีทั้งในรถที่เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งและรถกระบะนะครับรถกระบะที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่ใช้ปั๊มก็มีสามารถตั้งองศาไฟอ่อนไฟแก่ได้เช่นกันนะครับ ก็การตั้งองศาไฟอ่อนไฟแก่เนี่ย การตามที่เข้าใจก็คือ คือการตั้งองศาให้ไฟจุดระเบิดก่อน ก่อนศูนย์ตายบนนะก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยประมาณกี่องศานะครับ อย่าง ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินทั่วๆไปเนี่ย โดยปกติเนี่ยที่รอบเดินเบาเนี่ยรอบเดินเบาจะตั้งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นยี่ห้อนะครับแต่พอลูกสูบอ พอรอบของเครื่องยนต์มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย การตั้งองศาเนี่ย มันก็ จะมากขึ้นอาจจะถึง สามสิบห้า องศาหรือ สี่สิบ องศาก่อนศูนย์ตายบนนะครับไม่ใช่ดี บี ซี ต้องไม่ ที ซี ก่อนศูนย์ตายก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ย ก่อนศูนย์ตายบนทำไมเหรอครับก็เพื่อเมื่อ สมมติว่าเป็นที่ สิบห้า องศาเนี่ยที่รอบเดินเบาเนี่ยพอลูกสูบเคลื่อนที่ไปถึงตรงนี้ประมาณ สิบห้า องศาของเพลาองศาเพลาเหวี่ยงนะครับ ก็พอเกิดการจุดระเบิดปุ๊บปุ๊บจังหวะนี้พอจุดระเบิดแล้วในระหว่างที่เผาไหม้เนี่ยลูกสูบก็เคลื่อนที่เข้าเข้าใกล้ศูนย์ ศูนย์ตายบนพอดีพอเข้าใกล้ศูนย์ตายบนพอดีเนี่ยแรงดัน ก็กลายเป็นการเผาไหม้หมดในรอบนี้พอดี ก็จะเกิดแรงดันมหาศาลผลักให้ลูกสูบดันลงมานะครับ ซึ่งจะได้แรงเยอะสุด เพราะฉะนั้นการตั้งองศาไฟอ่อนแก่เนี่ยเพื่อความเหมาะสมในการเพื่อความเหมาะสมในการจุดระเบิดนะครับยิ่งเราตั้งให้การระเบิดเนี่ย สมบูรณ์ตรงที่ลูกสูบเคลื่อนที่เข้าใกล้จุดศูนย์ตายบนมากเท่าไหร่เนี่ยแรงดันที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะดันลูกสูบได้มากเท่านั้นนะครับ แล้วทำไมถึงต้องตั้งมากกว่า สามสิบห้า องศาในรอบสูงเพราะว่า สมมติว่าถ้าเกิดลูกสูบถ้าเกิดเครื่องยนต์เคลื่อนที่ที่ความเร็ว เก้าพัน รอบเนี่ย เก้าพัน รอบเนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวเนี่ยจะจุดระเบิด จะมีการจุดระเบิดที่ประมาณเอ่อ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อหารออกมาหนึ่งนาทีหารออกมาเป็น เจ็ดสิบห้า รอบต่อวินาทีหรือการจุดระเบิดใน เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อวินาที ซึ่งพอหารออกมาอีกทีหนึ่งถ้าทำเป็น ใช้เวลาในการ จุดระเบิดหรือการเผาไหม้ในต่อรอบเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปด วินาที นะครับ ศูนย์จุดแปด วินาทีนี่คือค่อนข้างเร็วมากนะครับ มองไม่ทันนะครับคือนั่นแปลว่าลูก การเผาไหม้เนี่ยต้องให้จบ เผาไหม้เนี่ยต้องให้จบ น้อยกว่า ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับ เผาไหม้ต้องให้หมดภายในสุดน้อยกว่า ศูนย์จุดแปด วินาทีเพราะนั้นยิ่งเครื่องยนต์รอบมากๆเนี่ย ระยะเวลาในการเผาไหม้คือ flame ไฟ ไฟของไฟที่เกิดจากการเผาไหม้เขาเรียกว่า flame เหมือนกันผมขอเรียกว่า flame flame speed เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการเคลื่อนที่เหมือนกัน เพราะนั้นเราจึงจำเป็นต้องตั้งองศาให้แก่ให้มากนะครับคือถ้าองศาก่อนศูนย์ตายบนมาก ก็เรียกว่าองศาแก่ถ้าเกิดใกล้ๆใกล้ๆหรือน้อยๆก็จะเป็นไฟอ่อนนะครับ ก็ สมมติเรา ถ้ารอบสูงๆเนี่ยเราก็จะตั้งให้มันแก่มากเพื่อให้ เพื่อให้เพื่อให้การเผาไหม้หมดพอดีทันที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นพอดีเพราะว่า รอบมันค่อนข้างสูงนะครับ ในกรณีที่เราตั้งไฟแก่มาก สมมติเราเกินกว่า สามสิบห้าองศาตั้งไปมากๆเนี่ยพอเกิดการเผาไหม้ปุ๊บ แล้วลูกแล้ว ลูกสูบกำลังจะเคลื่อนที่ขึ้นแต่เคลื่อนที่ไม่ใกล้ศูนย์ตายบนแล้วเกิดการเผาไหม้หมดพอดีมันจะเกิดแรงต้านกับหัวลูกสูบทำให้เราสูญเสียกำลังส่วนนี้ไปนะครับ ซึ่งไม่ดีนะครับ ถ้าจะให้พอดีคือ ต้อง เผาไหม้แล้วลูกสูบเผาไหม้หมดในนี้นะครับในห้องเผาไหม้หมด ตอนที่ลูกสูบเคลื่อนที่ถึงศูนย์ตายบนพอดีหรือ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 เลยศูนย์ตายบนไปเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดไฟอ่อนเนี่ย ลูกสูบ <coughs> ถ้าถ้าเกิดไฟอ่อนเนี่ยการเผาไหม้เนี่ยจะหมด เมื่อลูกสูบเลยศูนย์ตายบนไปแล้วแบบนี้ก็จะทำให้ แรงดันที่จะผลักลูกสูบน้อยลงไปด้วยนะครับจะไม่เกิดแรงต้านแต่ว่าจะแรงดันที่เกิดขึ้นเนี่ยจะน้อยลงไปด้วยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับปรับแต่งให้ไฟอ่อนไฟแก่เนี่ยถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพวก ซี ไอ ต่างๆนะครับที่ไม่ใช่เครื่องหัวฉีดนะครับเราจะใช้วิธีการปรับลิ่มจานไฟเอาหรือ ถ้าบ้านๆหน่อยก็อาจจะเป็นปรับเซ็นเซอร์เอานะครับปรับลิ่มจานไฟก็คือให้จานไฟเนี่ยอาจจะหมุนน่าจะหมุนย้อนนะครับจำไม่ได้ หมุนย้อน นะครับองศาก็จะ จะจะมากจะมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นจะมากทั้งตัวที่เป็น รอบเดินเบาและรอบสูงเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นการปรับเนี่ยควรจะปรับทีละเล็กน้อยเพราะว่าองศาจานไฟเนี่ย หายไปนิดนึงนี่องศานี่หายไปหลายองศานะครับเพราะนั้นต้องต้องต้องปรับด้วยความชำนาญและค่อยๆปรับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปรับมากเกินไปเนี่ยรอบต้นอาจจะดีแต่รอบปลายเนี่ยจะหายไปจึงไม่ไม่ไม่ควรปรับเยอะเกินไปนะครับ สองถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นหัวฉีดไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ กล่อง อี ซี ยู ควบคุมเนี่ย จำเป็นจะต้องไปปรับที่กล่องนะควรใช้เครื่องมือในการปรับ พวก remap ต่างๆเนี่ยควรจะปรับด้วยช่างผู้ชำนาญนะครับ ซึ่งตัว remap เนี่ยน่าจะปรับได้ตั้งแต่รอบเดินวาล์วจนถึงรอบปลายนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยการปรับองศาปั๊มเนี่ยอาจจะใช้วิธีการขยับ จากปั๊มก็ได้แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ Common Rail เนี่ยอาจจะต้องใช้การปรับจากกล่องเหมือนกันแต่ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาเนี่ยการปรับองศาปั๊มเนี่ยไม่แนะนำให้ปรับนะครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วองศาปั๊มของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย จะก่อสุดบนที่แค่ประมาณห้าองศาเพราะนั้นอย่าปรับนะครับปรับนี่มีผลค่อนข้างสูง ในการสร้างกำลังนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น Common Rail เนี่ยสามารถปรับจากกล่องได้แต่ส่วนใหญ่องศาการปรับ จะไม่ค่อยปรับกันนะครับสำหรับในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ นี่เป็นแนวทางในการปรับไฟอ่อนไฟแก่นะครับเอาไว้ ดูว่าเราต้องการปรับรอบหรือทำยังไงต้องการรอบช่วงต้นหรือรอบปลายนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณที่ กดเข้ามาดู กับทางช่องนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ